สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคีรีมาศ สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นส่วนราชการบริหารส่วนภูมิภาค ตั้งอยู่ ณ หมู่ หนึ่ง ตำบลตะโหนด อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย บริหารงานโดย นางสายพิณ ศิรินวล สาธารณสุขอำเภอคีรีมาศ และมีเจ้าหน้าที่อีก สิบ คน มีหน้าที่การจัดทำแผนยุทธศาสตร์ด้านสุขภาพ ประสานงานและดำเนินการเกี่ยวกับงานสาธารณสุขในพื้นที่ กำกับดูแลและประเมินผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ และสนับสนุนการปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคีรีมาศ มีคนพิการที่ทำงานจำนวน หนึ่ง คน คือนางสาวกาญจนา พรน้อย ความพิการทางการได้ยินและการสื่อความหมาย ทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการ มีหน้าที่เกี่ยวกับงานสารบรรณสำนักงาน การจัดเก็บเอกสาร งานดูแลความสะอาดและจัดเตรียมสถานที่ รวมถึงการดูแลรักษาและพัฒนาภูมิทัศน์บริเวณนอกอาคาร และสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคีรีมาศ จากการสัมภาษณ์ผู้พิการโดยการเขียน ก่อนที่ผู้พิการจะได้รับการจ้างงาน ผู้พิการมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ไม่มีงานประจำ ไม่มีความมั่นคง รายได้ไม่แน่นอน และหลังได้รับโอกาสได้ทำงานที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคีรีมาศ โดยการจ้างงานจากบริษัท แอดวานซ์ ไวร์เลส เน็ตเวิร์ค จำกัด คนพิการมีงานทำเป็นประจำ มีหลักแหล่ง สร้างรายได้ที่แน่นอนให้ผู้พิการ สอนให้ผู้พิการรักสุขภาพ หันมาดูตัวเองมากขึ้น รวมถึงการช่วยเหลือผู้อื่นและสังคม การเสียสละ และการมีจิตสาธารณะ ทำให้ผู้พิการเห็นคุณค่าในตนเอง ว่าถึงแม้ว่าตนจะพิการแต่สามารถทำงานหารายได้มาจุนเจือครอบครัวได้ ช่วยเหลือและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น สำหรับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอคีรีมาศ การมีคนพิการที่สนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ได้ สามารถลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ได้ในระดับหนึ่ง และสามารถเพิ่มศักยภาพให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคีรีมาศสามารถขับเคลื่อนงานนโยบายต่างๆได้เร็วขึ้น สามารถบริการประชาชนได้ทันท่วงที แนวทางการพัฒนาศักยภาพคนพิการในอนาคต คืออยากให้ผู้พิการได้เรียนรู้การจัดจีบผ้าเพื่อใช้ในงานพิธีการ การจัดประชุมและอบรมต่างๆ รวมทั้งการทำอาหารว่างสำหรับ จัดเป็นเบรกการอบรมหรือสัมมนาต่างๆ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณบริษัท แอดวานซ์ ไวร์เลส เน็ตเวิร์ค จำกัด ที่ให้โอกาสจ้างงานผู้พิการจนมาถึงปัจจุบัน ทำให้ผู้พิการมีความรู้ มีทักษะการทำงาน มีประสบการณ์ ให้ผู้พิการได้ทำงานใกล้บ้าน มีรายได้จุนเจือตนเองและครอบครัว มีโอกาสในการพัฒนาตนเอง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ